แต่สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามคือว่าวันนี้ผมและท่านเนี่ยรักพระองค์จริงๆไหม อัลลอฮ์ทรงรักบ่าวของพระองค์จากบรรดาปวงบ่าวที่ดีทั้งหลายและบ่าวที่รู้จักการขอบคุณและพระองค์จะไม่รักได้อย่างไรในเมื่อมนุษย์นั้นคือสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์เองทรงมอบวิญญาณและทรงบัญชาต่อบรรดามาลาอิกะห์ให้ทำการเคารพเพื่อให้เกียรติต่อท่านนบีอาดัมซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกและพวกเขาให้เกียรติพระองค์ด้วยการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวด้วยความรักความตักวาความหวังมีแต่พระองค์อัลลอฮ์เท่านั้นสำหรับพวกเขาอัลลอฮ์คือผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งผู้ทรงเมตตาผู้ทรงประทานความโปรดปรานและปัจจัยยังชีพแก่สิ่งที่ถูกสร้างมาทั้งหมดบนโลกใบนี้ผู้ทรงประทานอาหารเครื่องดื่มเครื่องนุ่งห่มและพวกเขาลิ้มรสความสุขของการมีสุขภาพที่ดีใครก็ตามที่ให้เกียรติต่ออัลลอฮ์พระองค์จะทรงมอบความรักของพระองค์ให้แก่เขาพระองค์ได้ทรงดำรัสอยู่ในอัลกุรอานครับว่าก็จะทรงนำมาซึ่งพวกหนึ่งที่พระองค์ทรงรักพวกเขาและพวกเขาก็รักพระองค์ โองการนี้เนี่ยได้มีการบ่งชี้ชัดถึงความเมตตากรุณาอันใหญ่หลวงที่พระองค์นั้นทรงมีต่อปวงบ่าวพระองค์ทรงมอบความรักแก่ปวงบ่าวผู้ศรัทธาของพระองค์ดังนั้นเมื่อผู้ศรัทธามอบความรักให้แก่พระองค์บุคคลที่จะได้มาซึ่งความรักจากพระองค์นั้นคือบุคคลที่พระองค์ทรงเมตตาแก่เขาดังในโองการที่ได้กล่าวมาแล้วพระองค์ได้ทรงดำรัสในสำนวนที่บ่งชี้ถึงอนาคตแสดงให้เห็นว่าความรักจากอัลลอฮ์นั้นจะคงมีตลอดไปตราบใดที่บ่าวนั้นรักพระองค์พี่น้องที่รักเวลาที่เราเจอการทดสอบเราอาจจะเผลอไผลในการที่จะไปตั้งคำถามว่าอัลลอฮ์รักฉันไหมแต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปชีวิตเราเติบโตขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเราไม่ต้องตั้งคำถามอีกแล้วว่าอัลลอฮ์รักเราไหมแต่สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามคือว่าวันนี้ผมและท่านเนี่ยรักพระองค์จริงๆไหม